สวัสดีครับ วันนี้ก็ออกมาเกี่ยวหญ้าให้งัวนะครับ หญ้ากำลังอ่อนพอดีเลย นี่ครับ เหมาะสมกับงัวใครที่ คลอดลูกใหม่ครับ ออกใบสำหรับงัวเล็ก หรือว่างัว ใหญ่ก็ดีนะครับครับ มี ธาตุอาหารเยอะนะครับสำหรับหญ้าอ่อน หญ้านี้ แบบนี้ครับงัวกินดีมากครับหญ้าเป็นกอนะครับ เยอะ นี่ครับ นี่ครับ ถึงบางหน่อยครับแต่ว่า เป็นหญ้าที่อ่อนที่ดีมากนี่ครับ ถึงจะมีเป็นดอกนะครับ แต่ดอกก็ยังไม่แก่เท่าไหร่ นี่ครับ เป็นกอกอใหญ่ครับ ในร่อง สวนของ ใกล้ๆ เพื่อนบ้านนี่นะครับ เขาให้เกี่ยว เกี่ยวหญ้าออกนะครับ ครับ การเกี่ยวหญ้านะครับแบบสมัยโบราณสมัยเก่า นะครับลดต้นทุนการ เลี้ยงงัวนะครับ ไม่ได้ใช้น้ำมันไม่ได้ใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ เพราะว่าต้องมาซื้อน้ำมันน้ำมันก็แพงนะครับ ผมก็เลยใช้เกี่ยว เกี่ยวเอานะครับ เลี้ยงงัวนะครับไม่ใช่ว่าจะได้กำไรงาม นะครับกว่าจะได้กำไรต้องต้องเลี้ยงให้มันอ้วนอุดมสมบูรณ์ นะครับ นี่คือเกี่ยวครับเกี่ยวหญ้านี่ครับ นี่ครับหญ้าอันนี้แบบนี้งัวไม่กินนะครับนี่ครับ จะกินแต่หญ้า ขึ้นชื่อว่าหญ้านะครับ นี่ครับ เกี่ยวไปกอง ไปกองไปกองไว้ครับ แล้วก็แบก ใส่สุ่มนะครับ ใส่ล้อ ครับอันนี้เป็นหญ้าหญ้าผือนะครับงัวก็กินดีเหมือนกัน หญ้าผือ เกี่ยวตอนเช้านี่หมอกเยอะครับหนัก เปียก คันด้วยนะครับเพราะว่า เปียกชื้น มีหลายร่องนะครับร่อง ร่องนี้ก็หญ้าก็อ่อนเหมือนกันนี่ครับอ่อน กำลังดีเลยครับ แต่เกี่ยวนานหน่อยครับกว่าจะได้ นี่ก็กำลังดีเลยร่องนี้ ร่องนี้ กำลังดีครับนี่ครับ เต็มเหมือนกันครับ ก็จะเอาหมดนี่แหละครับ ก็ว่าให้มันได้สองวันนะครับ ไปกินสองวันผมก็ว่า ดีมากเลยครับจะได้ไม่ได้มาเกี่ยวบ่อย นี่ครับ เกี่ยวกับพ่อตาครับ สองคน นี่ครับ ถ้าอยากให้มันกินดีนะครับถ้ามันกินไม่หมดนะครับให้มัน ให้มันเยอะๆ แต่มันกินไม่หมดผมว่า ควรจะเอามาตากแดดไว้นะครับนี่ครับ อันนี้ผมดูใน YouTube นะครับ หรือใน Google นะครับไปศึกษาดูว่า หญ้าแบบไหนมีวิตามิน เอามาตากแดดไว้ครับตากแดดเดียวมันจะได้หอมๆนะพ่อนี่ ตากแดดไว้ให้มันแดดเดียว ครับ แล้วก็ให้งัวกินงัวจะกินดีมากคำว่าหญ้ามันจะมีวิตามินนะครับ เดี๋ยวผมก็กำลังทดลองดูอยู่นะครับ อืมกับงัว
ไม่ใช่เราด้วยคน
เออ
นี่ก็
เออกับงัวผมนี่แหละครับนี่ครับแต่นี้ก็กินดีครับงัว นี่ครับหญ้าแบบนี้นี่ครับ ดีเหมือนกัน แต่แบบนี้มันไม่กินนะครับ มีหลายร่องครับ นี่ครับค่อยเกี่ยวไป ตัวยาวๆครับกอใหญ่ ผมจะเกี่ยวร่องนี้เกี่ยวไปก็ไม่กี่วันครับก็แตกออกใหม่ เดี๋ยวอีกไม่นานครับไม่กี่อาทิตย์ก็ได้มาเกี่ยวใหม่ โอ้ร่องนี้ก็งามนะพ่อดูสองสามร่อง เออ นี่ครับใหญ่อยู่ กอใหญ่ๆครับ นี่ครับ นี่ก็สวนเขาครับ นี่ก็ ทุ่งนา เกี่ยวตอนเย็นครับแดดไม่ร้อน วันนี้อากาศเย็นทั้งวันนะครับ อันนี้งัวผมไม่กี่ตัวนะครับ สองตัวแต่ใคร เลี้ยงเยอะหน่อยก็เหนื่อยหน่อยครับ หา หญ้าให้มันกินนะครับถ้ามีพื้นที่เยอะๆก็ปลูกหญ้านะครับ แล้วสูบน้ำใส่ที่นา ให้หญ้ามันเกิดครับก็สามารถเลี้ยงได้ครับหญ้าอ่อนๆมันก็ออกมานะครับ แต่ผมหาเกี่ยวเอานะครับตาม สวนนะครับตามร่องสวนของพี่น้องครับใกล้ๆกัน ก็พอได้อยู่นะครับ พอมีให้ไปกินครับ อีกหลายเดือนนะครับกว่าจะ ถึงหน้าฝนนะครับผมว่า ต้องใช้หญ้าเยอะนะครับ ก็หลายร้อยกิโลเป็นตันนะนะครับเพราะว่างัวไปกินเยอะ มากเลยครับยิ่งอ้วนยิ่งโตอุดมสมบูรณ์ให้ยิ่งกิน เยอะนะครับงัว นี่ครับ นี่ครับ ถ้าเห็นคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืม กดติดตามด้วยนะครับ กดแชร์กด ไลค์ให้ด้วยครับ นี่ครับนี่คือการเลี้ยงวัวแบบนี้นะครับ หญ้าแบบนี้ อ้วนนะครับไม่นาน เห็นผลครับให้มันอิ่มๆทุกวันนะครับ ต้องเป็นเยอะนะครับให้มันน้อยๆแต่ให้ทีๆนี่ครับ ให้มันกินเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ อย่าลืมเสริมด้วยอาหารเม็ดนะครับอาหารปลาดุก ให้งัวกินครับผมซื้ออาหารปลาดุกอาหารกบนะครับอาหารกบก็ได้ครับโตไวครับ เหมือนกบปลาดุก กินแล้วโตไว เกี่ยวกับพ่อครับ นี่ก็ตอต้นกระเจี๊ยบนะครับ ก็ ตัดหมดแล้วครับเก็บเมล็ดพันธุ์เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ตอต่อไปก็เก็บนะครับ